สวัสดีค่ะ พบกับข่าว Tiger News ประจำวันอังคารที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2557 เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา ที่ห้อง The Imperial Ballroom โรงแรม The Empress เชียงใหม่ นายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ จัดระเบียบวาระการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 9 โดยได้มอบเกียรติคุณแก่หน่วยงานที่สนับสนุน การฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับจังหวัดจำนวน 29 หน่วยงาน โดยมอบเกียรติคุณแก่หน่วยงานราชการสังกัดกรมการปกครองที่เกษียณอายุราชการจำนวน 6 ราย และติดตามผลการดำเนินงานของส่วนราชการ และนโยบายเร่งด่วน ในเรื่องผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี 2557 ผลการเบิกจ่ายงบประมาณโครงการพัฒนาจังหวัด กลุ่มจังหวัดประจำปี 2557 สถานการณ์อุทกภัย และการรายงานสถานการณ์น้ำของจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเวลา 9 นาฬิกา บริเวณหน้าลานอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรภาคที่ 5 พลตำรวจโทวันชัยถนัดกิจ รักษาการราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ที่ได้ทำพิธีการรับส่งมอบหน้าที่ให้กับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ให้กับพลตำรวจตรีธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 โดยพลตำรวจตรีธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์กล่าวว่าจะสานต่อในส่วนของนโยบายต่างๆ ให้แล้วเสร็จและลุล่วงตามที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ที่ได้เคยปฏิบัติไว้ เดินหน้าโครงการพุทธมณฑลเชียงใหม่ โดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้สร้างพื้นที่ก่อสร้าง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่บ้านโป่งกลุ่ม ตำบลป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ พระเทพโกศลเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยเขตเชียงใหม่ เจริญพรว่าตามที่ทางกรมป่าไม้ได้อนุญาตให้ใช้สอยพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติขุนแม่กวง ที่บ้านโป่งกลุ่มตำบลป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ จำนวน 900 ไร่เศษ เพื่อสร้างมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยเขตเชียงใหม่ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ ทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ จึงได้จัดทำหนังสือขอใช้ที่ดินต่อคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยจำนวน 300 ไร่ เพื่อสร้างพุทธมณฑลเชียงใหม่ เป็นศูนย์รวมในการปฏิบัติศาสนกิจ และการจัดประชุม ซึ่งประกอบด้วย พระพุทธรูปประธาน และหอประชุมขนาดใหญ่ เพื่อเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาในภาคเหนือและในภูมิภาค ขณะนี้ได้เริ่มดำเนินการแล้ว โดยเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ได้จัดพิธีลงจอบแรก ปักหมุดขอบเขตพื้นที่ และวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 ได้มีการวางศิลาฤกษ์ ฐานประดิษฐ์รูปหล่อครูบาศรีวิชัย และการตัดถนนเข้าสู่องค์พระประธาน และอาคารหอประชุม ในการนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่าย อาทิ จังหวัดเชียงใหม่ อบจ.เชียงใหม่ เทศบาลตำบลป่าเมี่ยง และศรัทธาประชาชนซึ่งเป็นมิตรหมายอันดี ที่จะก่อประโยชน์ต่อพุทธศาสนาและสังคมโลกเป็นอย่างมาก จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนาสนิกชน ร่วมทำบุญสร้างมหาวิทยาลัยสงฆ์และพุทธมณฑลเชียงใหม่ โดยติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยเขตเชียงใหม่ โทร 081 671 9763 088 268 4223 หรือ www.cmmcu.com สำนักงานเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดศรีโสดา สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่
โดยการนำเอาหลักธรรม
8 ตุลา คืนออกพรรษา ชวนชาวไทยเฝ้าจับตาจันทรุปราคาเต็มดวง เตรียมจัดถ่ายทอดสดปรากฏการณ์ 3 จุด เชียงใหม่ นครราชสีมา ฉะเชิงเทรา ให้ชมแบบเต็มตาผ่านเว็บไซต์ของสถาบัน พร้อมเชิญชวนชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง ร่วมสังเกตปรากฏการณ์ที่จุดชมวิวนิมมานฮิล ชั้น 6 เมย่าเชียงใหม่ ไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ นายสุภฤกษ์ คฤหานนท์ หัวหน้างานบริการวิชาการทางดาราศาสตร์เปิดเผยว่า ปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงในวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 นั้น ตรงกับวันออกพรรษา และเป็นคืนเดือนเพ็ญ ดวงจันทร์จะเริ่มเข้าสู่เงามัวของโลก ตั้งแต่เวลา 15:15 น.จากนั้นจะค่อยๆเลื่อนเข้าสู่เงามืดของโลก เกิดจันทรุปราคาบางส่วนในเวลา 16:14 น.และเข้าสู่จันทรุปราคาเต็มดวงตั้งแต่เวลา 17:25 น.ถึงเวลา 18:24 น.โดยในประเทศไทย ดวงจันทร์จะโผล่พ้นขอบฟ้าเวลาประมาณ 18 นาฬิกา ทำให้ผู้สังเกตในเมืองไทย มีโอกาสมองเห็นจันทรุปราคาเต็มดวงได้เพียง 24 นาทีเท่านั้น และยังสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า ในทุกภูมิภาคของประเทศทางทิศตะวันออกค่ะ
ที่เราจะเห็นอยู่ในเงามืดที่เป็นสีแดงๆเนี่ยนะครับคาดว่ จะค่อยๆเคลื่อนออกจากดวงอาทิตย์บางส่วนไปตกกระทบ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
นะครับ
ร่วมกับสำนักงานเลขาธิการครุสภา และองค์กรวิชาชีพครู จัดกิจกรรมวันครูโลกประจำปี 2557 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมกับสำนักเลขาธิการครุสภา องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก องค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งตะวันออกเฉียงใต้ สภาคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ ครุศาสตร์แห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมวันครูโลก เชิดชูเกียรติวิชาชีพครู ระดับอาเซียนในวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรพิน สิริบุญมา รองอธิบดีการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เปิดเผยว่า ในโอกาสวันครูโลก มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมกับสำนักเลขาธิการครุสภา องค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก องค์การรัฐมนตรีการศึกษาแห่งตะวันออกเฉียงใต้ สภาคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ ครุศาสตร์แห่งประเทศไทย คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ และคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ร่วมกันจัดกิจกรรมวันครูโลกประจำปี 2557 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูเกียรติวิชาชีพครู ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และประสบการณ์การทำงานด้านวิชาชีพครูในประเทศไทย และในประเทศกลุ่มอาเซียน พร้อมยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ทำคุณประโยชน์ตามเจตนารมณ์ การกำหนดให้มีวันครูโลก การประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครุสภา ซึ่งได้จัดให้มีพิธีมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดีในโอกาสเดียวกัน อันเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ได้มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้สาธารณชนได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของครู
เห็นความสำคัญ นะคะแล้วก็ได้จัดวันครูโลกขึ้น ซึ่งใน